สวัสดีครับ
สวัสดีครับ BasketBros ครับ
พี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ วันนี้เราก็จะมา review เจ้าตัวนี้นะฮะ
คุณต้องเสยผมทำไมครับ
วันนี้ผมเท่ใช่ไหม
เออผมเป็นทรงดี ปกติยุ่งๆหน่อย
แน่นอนครับ เพราะว่าผมใช้ Good All Day Gentleman นะครับ
โอ้เจ๊
มันคือเคลใส่ผมที่เอาจริงๆก็คือเขาก็ส่งมาให้ review แล้วฮะ
อ่า
ผมก็เพิ่งใช้ได้อาทิตย์แรกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดีนะ
เป็นไงบ้าง อืม
คือมันเซ็ตผมง่ายแล้วก็ผมอยู่ทรงทั้งวัน คือมันสามารถจัดได้ทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่เหมือนแบบพวกแว็กซ์พวกไอ้ pomade อย่างอื่นเงี้ย
อืม
ถือว่าดี ยังไงก็ลองไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของเขานะฮะ
ส่วนผมไม่ได้เซ็ตผมก็เลยต้องมีหมวกของซีกนะครับ
โอ้โหซีกรักตายเลยพี่ โอเคก็เรื่อง วันนี้เราก็จะมา review เจ้านี่นะครับ
ครับ
เป็นรองเท้าคู่ที่ผมรอมานาน เพราะว่าประทับใจกับตัวแรกของมัน ประทับใจมากๆนะฮะ
อ่ะ
ถึงขั้นแบบ เอามาใส่เดินเล่นแบบ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่ นะฮะ ก็ พอตัว2ออก ก็รีบคว้าไว้
โอ้ยแม็กนี่กระเสือกกระสนพี่รักหายหน่อยพี่รักหายหน่อย กูก็บอกมันยังไม่มี <laughs> อย่า
<laughs> ตั้งแต่ได้ข่าวมาแรกๆ ภาพหลุดมาแรกๆอะไรเงี้ย
เออ
ก็แบบพี่รักหาพี่รักหา นะฮะ นั่นก็คือ Jordan Why Not Zero 2
อันนี้คือหน้าตาของ Why Not Zero 2 นะฮะเราเรียกสั้นๆว่า
ครับ
Why Not 2 เออ
Why Not 2 ภาษาบ้านเรา
เรียก Why Not 2 แล้วกัน
ครับ แล้วก็สีนี้นะฮะ มีชื่อสีว่า Future History
ครับ
นะครับ เราจะดูได้จาก
นี่ ไปแท็กตรงนี้
เจ้าป้ายแท็กอันนี้มีอยู่ที่ข้างซ้ายข้างเดียวด้วย
ใช่
นะฮะ ตัวป้ายแท็กตรงนี้มันจะระบุสีของรองเท้าที่มีอยู่ในตัวรองเท้าเนี้ยทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีชื่อสีอยู่ด้านล่าง
อืม
ซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันไป
อืม
ก็เรามาว่ากันเรื่อง performance นะครับ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ดี เด็ด
เอามากกว่านั้นหน่อย
อ๋อโอเค performance ตัวนี้คือเด็ดมากนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่อง traction ก่อน
ครับ
นะครับ traction คือการยึดเกาะพื้นผิว ที่เท้าเนี่ย มันจะเป็น ลาย traction ที่แบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนอะ
คือต้องบอกตรงๆว่าโคตรสงสัยว่าแม่งจะหนึบเหรอวะ
หนึบ
เพราะว่าปกติเราชินกับการมีเส้นมีสายที่เป็นก้างหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่เนี้ยมันเป็นกลมๆคู่ของผมคู่เนี้ยเน่าๆเนี่ย
หรือว่าอะไรอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย เออ
ใส่มา 4-5 รอบนะฮะ
เออ
ก็เลยพอรู้ฟีลบ้าง แล้วผมก็บอกเลยว่าตั้งแต่เอาออกจากกล่องมาใส่เนี่ย
อ่า
ไอเนี่ยโคตรหนึบ มันหนึบในระดับเดียวกับ D Rose 7 ที่ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่หนึบที่สุดตั้งแต่ผมลองมา
อืม
แล้วก็โดนทำลายสถิติไปโดย Harden Volume 3 ไอตัวเนี้ย ไม่หนึบเท่า Volume 3 แต่มันหนึบเท่ากับ
อ่า
D Rose 7 ที่แบบเป็น top ของผมมาตลอดกาล
ครับ
นะฮะ คือนอกจากหนึบเนี่ยมันคุมได้รอบทิศทางด้วยนะฮะ เป็นเพราะว่าไอ้ตัววงกลมเนี่ย พี่รักเนี่ยเขาสังเกตมา
เออใช่
ว่า
ในวงกลมหนึ่งอ่ะมันจะมีผ่า
ผ่าครึ่ง
ครึ่ง
คือวงกลมตัวนี้มันคือเลข0เบอร์ประจำตัวของเวสต์บรูคนะ
ทุกวงเลย ใช่ อ๋อเหรอ
ฮะ
เออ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 
แล้วก็อย่างที่พี่รักว่ามันผ่าครึ่งแต่
มันผ่าครึ่งแต่มันไม่ได้ครึ่งแบบเป็นแน
เป็นแนว
วเดียวใช่
เป็นแนวเดียวกัน
มัน จะผ่าครึ่งตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเฉียงไปเฉียงมา
ครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของเท้าคนเราอะครับ เวลาที่แบบ มันอยู่ในขอบเขตวงกลมอะ
ครับ
การเคลื่อนที่เท้าเราอะ
อ่า
แล้วพอเวลามันผ่าอย่างเงี้ยผ่าแบบไม่ได้อยู่ในแนวใดแนวหนึ่งอะนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเท้าคุณขยับไปมุมไหนอะมันต้องมีสักวงที่มันรองรับ
อืม อืม
ดังนั้นมันก็เลยแบบรองรับได้รอบเลยเวลาที่เราขยับนะฮะ
เป็นแนวคิดที่ดีเนาะ
แล้วก็ พื้นยางตัวนี้หนึบมากดูดพื้นมากนะฮะเวลาที่เราใส่เล่นน่ะมันแบบเบรกได้แบบตามใจสั่งเลย
อืม
นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือพื้นไม่ทนนะฮะผมใส่เล่นใน indoor เนี่ยประมาณ 4-5 รอบอะ ตรงยางอะมันเริ่มมีแบบเป็นรอยเป็นริ้วแล้วนะครับดังนั้นผมเลยไม่แนะนำให้ใส่ outdoor ปูนหยาบเด็ดขาด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ปูนขัดก็สามารถเล่นได้ แต่มันจะอมฝุ่นหน่อยนะคุณอาจจะต้องแบบปาดพื้นอย่างเงี้ยเพื่อทำความสะอาดผิวหน้ามัน
อืม
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะลื่นนะว่างั้นเถอะ
ใช่ถูกต้อง
คือถ้าคนทั่วไปมักจะใส่แล้วก็สีขาตัวเอง
ใช่
เพื่อให้มันเปียก <laughs> เปียกเหงื่อ
หนึบๆหน่อย
อันนี้แบบชาวบ้านเลย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
<laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ที่เราทุกคนทำ
เออกูก็ทำ
นะ อ่ะ ต่อมาเรื่อง cushion เป็นระบบรองรับแรงกระแทก
<laughs> ครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นซูมหน้าเท้านะฮะวางติดพื้นเป็น bottom load นะครับซูมมีไซส์เดียวกับ
ครับ
Jordan 3233 เนี่ยแหละ
อืม
นะครับแล้วก็ตรงส้นนะฮะเป็น injected phylon นะฮะ injected phylon มันจะมีความนุ่มมากกว่า compression mold phylon เวลาที่เราลงแรงมันสามารถกดลงไปได้เลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ ซูมหน้าเท้านะครับลักษณะ หลังจากที่ได้ใส่นะตั้งแต่ครั้งแรกออกจากกล่องเลยอ่ะก็รู้สึกได้นะมันแบบไม่ใช่ว่าต้องไป break in time อะไรมากมาย
อืม
คือใส่เล่นเกมแรกอ่ะก็รู้สึกเลยว่ามีซูมอยู่ใต้เท้า แต่ว่า มันจะไม่ได้ feel ความนุ่มเหมือนอย่างตัว Why Not Zero 1 เพราะว่า Why Not Zero 1 เนี่ยตัวซูม full length ของมันอะวางอยู่ใต้ฝ่าเท้าเรา
อืม
เรากดลงไปเราก็เจอ
เรา เหยียบซูมไปเลย
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยมันถูกวางอยู่ใต้ฝ่าเท้า
ทันที ครับ
มี midsole กั้นอยู่ตรงกลาง
อืม
มันก็เลยจะให้ความรู้สึกที่ดีดมากกว่านะครับแต่มันก็ดีดไม่ถึงขั้น33นะเพราะ33เป็น unlock มันโดนซูมโดยตรง
อืม
แต่ไอเนี้ย มันก็ดีดเหมือนกันแหละ นะแล้วก็ตรงส้น ตรงส้นเนี่ย ถ้าเกิดสังเกตดีๆอ่ะ มันจะแยกส่วนเป็นส่วนหน้าและส่วนหลัง
ครับ
ตรงกลางเนี่ยมันมีเป็น midfoot shank plate เอาไว้รองรับตรงช่วงกลางเท้าเราเหมือนตัวไหน
แต่
ที่พี่ชอบอ่ะ
แต่แดน28
ใช่มันจะเหมือน Jordan 28 29
ครับ
เป็นรุ่นที่พี่รักชอบมาก 28
ใช่ที่เป็นโครงการนี้เป็นอะไรนะ
คาร์บอนไฟเบอร์
คาร์บอนใช่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เงาๆเลยสวยๆเลยอ่ะ
ใช่ ตัวเนี้ยก็ลักษณะเดียวกันคือแยกหน้าแยกหลัง นะครับแล้วก็มีตรงนี้คั่นตรงกลางแต่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาที่ข้อดีของมันเลยคือต่อให้มันแยกส่วนอ่ะเราจะไม่รู้สึกถึงความแยกหน้าแยกหลังของมันอ่ะ
อ่า ครับ
เป็นเพราะว่าไอ้ตรงส้นโค้งๆเนี่ยแหละครับ
อืม
เวลาที่เราส้นลงปุ๊บเนี่ยเห็นนะมันเป็นมุมโค้งอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะลงเต็มฝ่าเท้าแล้วมันก็กดซูมได้ เป๊ะๆเต็มที่
คือโดยปกติรองเท้ามันจะเป็นส้นแบบตัด ไม่มีเป็นมุมมาพูดง่ายๆเออเป็นมุม
ใช่ส้นมันจะเป็นมุมถูก นั่นแหละอันนี้ทำให้ transition จากส้นเท้ามาหน้าเท้าอ่ะโคตรดี
อืม
นะฮะอย่างเช่นแบบเวลาที่เราแบบยกปลายเท้าเพื่อจะบิดอ่ะอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะแบบรองรับ
นี่หมุนแค่นี้ก็เห็นได้ชัดเลยเนี่ย
เวลาที่แบบเรายกส้นเท้าอ่ะน้ำหนักเราจะลงตรงนี้ใช่
ครับ ครับ
ไอตัวเนี้ยตรงส้นเท้า injected phylon อ่ะมันก็จะนุ่ม
อืม
มันก็รองรับในการที่เราทิ้งน้ำหนักลงมายกฝ่าเท้า
อืม
เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ครับ
ก็ cushion ประทับใจนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับ ไอเนี่ยเหมือน รองเท้าแบบเหมือนเสื้อคนบ้าเสื้อแจ็คเก็ตอะนึกออกปะ
สวมหลายๆชั้น
ล็อกแบบแน่นมากมึงจะแน่นไปไหน
เออ
มันก็จะถูกแยกอีกออกเป็น3ส่วนก็คือส่วนหน้าส่วนกลาง
อ่า ครับ
ส่วนหลัง
ครับ
นะครับส่วนหน้ามีไอ้ตรงปีกตรงนี้ นะฮะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์คล้ายๆอะไรนะ
นูบัก
คล้ายๆนูบะ ก็มันก็จะโอบเข้ามาตรงช่วงหลังเท้าเราจากปลายนิ้วก้อยขึ้นมาช่วงหลังเท้านั่นคือล็อกด้านหน้าเวลาที่เราสไลด์ใช่ไหม
ครับ อ่า
เสร็จปุ๊บล็อกช่วงกลาง
ช่วงกลางนี้เข้าใจว่าน่าจะแน่นหนาพอสมควรนะเนี่ย
ใช่ มันคล้ายๆ Dynamic Wings ของ PG 2
ครับ ทำให้หรูหราด้วยการทอเป็นเคฟล่า
คือมันหรูแล้วมันดูคงทนมากอันเนี้ย
ใช่ใช่หนาด้วย
มันก็จะมาโอบเข้าช่วงกลางเท้าเราอีกทีหนึ่งล็อกกดให้ฝ่าเท้าเราให้เท้าเราอะลงมาอยู่บน footbed
ครับ
นะฮะแล้วก็มาถึงตรงจุดห่วงสุดท้ายตรงเนี้ย ที่แม่งล็อกแบบ ล็อกจนบางทีรู้สึกว่าทำไมต้องแน่นขนาดนี้วะ <laughs> แน่นไปหรือเปล่า <laughs> นะฮะ ก็คือตรงเนี้ยล็อกเพื่อที่ว่าจะดันส้นเท้าเราอะให้ลงมาอยู่บน footbed ตรงนี้ไม่ขยับออก
ผมเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการเล่นของเวสต์บรูกเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นอะไรรุนแรง เพราะฉะนั้นการล็อก
ของเล่นก็เลยพัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เหมือนเขาไม่ได้เล่นของเล่นเลย
อ๋อโอเค คือพลังเขาเยอะ
การล็อกของเขาอาจจะต้องแบบใช้การล็อกที่มันแบบแน่นหนามากๆนะฮะ
ถูกใช่เลยพี่ ก็มันไม่ใช่ล็อกแค่นี้ด้วย
เออ
ส้นเท้ามันมี external heel counter อีก
นี่โชว์ให้เห็นเลย
คือปกติอ่ะมันจะซ่อนอยู่ข้างในใช่ป่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องปกติในรองเท้าทั่วไปเนี่ยเราจะกดแล้วมันจะแข็ง
แต่ว่าอันเนี้ย
อันนี้คือมึงกดมามึงแข็งตั้งแต่ข้างนอกแล้ว
มันดูด้วยตาก็แข็งเลย
เออ
ไอ้ตรงเนี้ยก็ช่วยล็อกส้นเท้าเราอีกชั้นหนึ่งด้วยเป็นรองเท้าที่ใส่เล่นและ
ครับ ครับ
safe มากนะครับแต่ว่าตรงช่วงข้อเท้าอ่ะเวลาที่แบบเห็นว่ามันขึ้นมาขนาดนี้ใช่ป่ะล็อกปุ๊บควรจะถาม
ครับ
safe ข้อเท้าไหมพี่
เออ
ไม่ safe ว่ะ
ไม่ safe หรอเอาจริงป่ะ
<laughs> อันเนี้ยมันเหมือนเป็นรองเท้าแบบตัว low อ่ะ
อ๋อ
feel ในการใส่มันดูเหมือนตัว low มากกว่า
อืม
คือข้อเท้าเราขยับได้คล่องเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรแบบมาล็อกตรงนี้เลยอ่ะ
อืม
ไอ้ตรงปีกตรงนี้มันก็ไม่ได้ช่วยแบบหุ้มเข้ามาอย่างนี้นะ
อืม
สรุปนะครับ Why Not Zero 2 หรือ Why Not 2 นะครับ
อืม ครับ
เป็นรองเท้าที่ดีและควรมีติดบ้านนะครับ เนื่องด้วย 1 ราคาถูก 2 ดีไซน์สวย
สวยดูดี
3 performance โคตรเด่น นะฮะซูมหน้าเท้าดีดมาก แล้วก็ injected phylon ตรงส้นรองรับแรงกระแทกได้ดีมากนุ่มมาก
อืม
จนนุ่มจนน่าแปลกใจถ้าดูจากรูปทรงมัน
ครับ
นะครับพื้นหนึบ หนึบหนึบระดับเทพ แต่ไม่ทนนะครับใส่เล่น indoor ได้ใส่เล่นปูนขัดได้แต่อย่าใส่เล่นปูนหยาบเด็ดขาด
อืม
นะครับเพราะถ้าใส่เล่นปูนหยาบเนี่ยพื้นแบบเละเทะแน่นอน
อืม
นะฮะยกเว้นว่าบ้านรวยอย่างที่พี่รักบอก
อ้าวมีตังค์อ่ะบ้านมีตังค์อ่ะอยากใส่ทำไมอ่ะ
เรื่องของพี่ <laughs> ฮะแล้วก็ เรื่องไซส์นะครับไซส์ควรเผื่อครึ่งเบอร์ไม่ว่าจะเป็นคนเท้าบานหรือคนเท้าเรียวก็ตาม
ครับ
นะครับยกเว้นว่าคุณเป็นคนเท้าเรียวที่ชอบการใส่แบบ snug fit ก็คือ
อืม
แบบรัดแน่น
พอดีพอดีเป๊ะๆเลย
แบบ ใช่ปลายเท้าชนข้างเท้าชนอะไรเงี้ย
อ่า อันไอเรื่องไซส์เนี่ยมันต้องแล้วแต่
มันพูดยากมันอยู่ที่รสนิยมของคน
คนใช่มันพูดยากแต่เราแค่แนะนำเฉยๆ
ใช่ใช่
นะฮะ
ก็อย่างผมเนี่ยผมเผื่อมาครึ่งเบอร์นะฮะ ส้นไอ้ตรงนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยผมมาพอดีขอบรองเท้าเลย
ครับ
ไม่เจ็บไม่บีบแต่ว่าถ้าเกิดผมใส่เบอร์ปกติของผมอะ ผมเล่นไม่ได้แน่นอนบีบ
อืม อืม
นะฮะคือตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณใส่ตรงเบอร์คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเบรกตรงวัสดุมันนิดนึงเพราะวัสดุตอนออกจากกล่องมันค่อนข้างแข็ง นะฮะก็ต้องใช้ให้เวลามันนิดนึงให้มันทำงานจนมันนุ่ม
ครับ
ครับ แล้วก็ มาถึงข้อเสียนะครับ
มีเหรอ
มี
อ่าเป็นไง
ข้อเสียแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผม
อ่า
ก็คือ มัน อันเนี้ยเราไม่รู้สึกถึง court feel
อ๋ ออืม
court feel คือสัมผัสใต้ฝ่าเท้า เวลาที่เราขยับเวลาเราวิ่งอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนจะชอบให้มันมี court feel เยอะๆแต่ว่าตัวเนี้ย
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าแบบพื้นเราอะอยู่สูงขึ้นมาหรือว่ายังไงนะฮะ
อืม
มันก็เลยไม่รู้สึกถึง court feel แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าเดอะมอลล์16ที่ว่ามันสูงมาก มีแต่ความนิ่มเด้ง ตัวเนี้ย มันรู้สึกหน่อยๆนิดๆอะเวลาคุณลงแรงเยอะๆแล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่ถัดมาที่ผมแบบไม่เข้าใจว่ามึงทำมาทำไม นะฮะแล้วผม
ตัวนี้ใช่ไหมมึงจะหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมไอ้หูเนี่ย
ถูก คือทำไมมึงถึงต้องทำพื้นมา2ชั้นวะไอ้อันเนี้ย
อืม คือหูเนี่ยปกติถ้ามันไม่มีไอ้ชั้นข้างในเราจะใช้ดึงเพื่อเวลาสวมใส่
แหกใส่ใช่
ใช่
แต่อันเนี้ยแหกแล้วแล้วไงอะ
แต่นี้ เออ <laughs> มันจะไม่มีอีกอันหนึ่ง
ใช่
แล้วมันก็ไม่ได้ติดกันว่ามึงดึงแล้วมึงจะออกมาคู่กัน
ใช่ มันไม่เหมือน PG 2
ครับ
ที่ว่ามันมีตรงนี้แหละ แต่ว่าไออันนั้นน่ะมันเป็นชิ้นเดียวไง
อ่า ครับ
เวลาดึงปุ๊บเราก็สอดเท้าเข้าไปง่ายๆ
อืม
แต่เนี้ยพอสอดเท้าเข้าไปอ่ะ บางทีแม่งเหยียบไปเนี่ยหักเข้าไป เสียเวลาหนักกว่าเก่าอีก
อืม
นะฮะ ผมก็เลย มีวิธีแก้ง่าย
ก็คือเราใช้วิธีดึงลิ้นมัน
ๆ
มาแทน
นี่
นะฮะ
คุณปลดเชือกใช่ไหม
อ่า
เสร็จปุ๊บก็ดึงเชือกมันออกมา ให้เหลือปลายสั้นๆเลย
อ่า
นะฮะ คลายตรงนี้นิดนึง ใช่ไหม แล้วคุณก็แหกมันออกมา เนี่ย
เห็นไหมคว้างเลย
ใส่ง่ายเลย เป็นวิธีใส่รองเท้าที่ง่ายๆ
ครับ
นะครับ นั่นแหละ ก็เป็นโดยรวมของ Jordan Why Not Zero2
อืม
นะครับผม แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะ review อะไรกันนะฮะ จะเป็น Adapt BB ไหม
ดีเหรอ
<laughs> ยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะฮะว่า
<laughs> ครับ
Adapt BB จะเอาไหม ถ้าเกิดอยากดู review ก็ทิ้งคอมเมนต์
ครับ
ครับ แต่เราจะ review ไม่ review อีกเรื่องนะ ไปละ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ